สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน นะครับ สิบแปดจุด ห้าห้า น วันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์มครับ พาชมฮ้อยฟอน เอาข้าวใส่กระสอบครับหลังจากที่ตอนกลางวันนะครับช่วยกันตีข้าว จนเสร็จ นะครับมีฟางบางส่วนมาห่ม ครับห่มให้ต้นไม้ กองฟางนี่ครับนี่ฟางได้เยอะเลยฟาง ฟาง เดี๋ยวไปห่มให้ผักด้วย วันนี้ปลูกผักครับ นี่ฮ้อยพร เก็บไว้เขาปลูกยักสอบเนี่ย
ก็ปูคา
เขาปลูกคาสอบบ่ รวมเมื่อได้ยักสอบนี่
สิบเอ็ดสอง
สิบเอ็ดสอบบ่ โอ้
เหลือไว้ในใจ
ได้ ได้หลายเนาะ เอาไว้ไกลนั่น นี่ครับ
เอาไปสีสองสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอบครับ นี่ครับแปลงเล็กๆนี่ครับแปลงตรงคลองไส้ไก่ ได้ข้าวสิบเอ็ดสอบ เก็บไว้เขาปลูก ห้าสอบกินหกสอบเนาะ หกสอบกิน ผู้เดียวสบาย
มีมีปากกาครับ สีนะเขียนไว้
ก้าสีมีมี มี
เขียนไว้ แล้วติดเอาแบบมาใส่ผลไปเลย
มีอยู่ เอาไปเก็บไปผลละอย่างนี้ ครับ ข้าวเหนียว พันยังก่อน
เตี้ย เหนียวเตี้ย
พันเตี้ยกันทราลักษ์เนาะ ครับ เรียบร้อยครับภารกิจตีข้าววันนี้ ไว้ก่อนเก็บใส่สอบเรียบร้อย
นัดได้งัดอยู่
อืมเก็บ
ผมไม่ถึง
เก็บไว้กินหกสอบ ทำเป็นข้าวปลูกอีกห้ากระสอบ ข้าวปลูกห้ากระสอบนี่ขายได้ได้ไงเนาะ
ขายได้
เออแปลงแปลง ไปเมื่อวานวันจักสอบกว่าบางปีนี่สอบเดียว
วันสอบหนึ่ง
เออวันสอบ
มาปลูกสอบหนึ่ง <laughs> ได้ ในเขาสีตัวสอบ
อืม
แต่ที่จริงว่านที่โพด ว่านบว่านหนากัน
เดี๋ยวปีนี้ไปเฮ็ดแปลงเทิงพุ่นเนาะ
ครับ
แปลงนี้เราปลูกผักอะ
ว่านจะเป็นสอบ
แปลงนี้ไม่ทำนานะครับปีนี้แปลงนี้ปลูกผักนะ ผักพาย ผักพายผักกระแยงเปลี่ยนแนวแล้ว เก็บน้ำเต็มบ่อเลย เก็บขายทุกวัน เดี๋ยวปีหน้าฮ้อยพรไปทำแปลงบน
ต้องเอาฝุ่นใส่เยอะ
ฟางโอ้ฟางฟางเพียบเลยเนาะ ฟางนี่นอนอุ่นได้หน่อยเนาะนี่เฮ็ดสุ่มนอน
ๆครับ อุ่นคักแล้วนี่
เออนอนอุ่นสมัยก่อนเนาะผู้เฒ่าพานอนนอนสุ่ม หมุนฟางหนาหนาวหนาวหมุนฟาง เฮ็ดสุ่มนอนฟาง อากาศดีมากครับวันนี้ลมเอื่อยเอื่อยเลย อากาศสุดยอดเลย ตรงนี้ข้อดีมัน สว่างครับ ทำงานได้ นี่ครับ ใกล้ๆกับบ่อปลาบึกเลย ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ของจริงครับของแท้ เศรษฐกิจพอเพียง ใช้ชีวิต กับการเกษตร ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากครับมีอยู่มีกิน สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามชมช่องครูหมานฟาร์มนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จในอาชีพในกิจการในธุรกิจที่ท่าน ทำอยู่ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ